นายกสภามหาวิทยาลัย ท่านอธิการบดี ท่านคณาจารย์ทั้งหลายนะคะ ก็เรียนรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มายืนตรงนี้ แล้วก็ได้รับคำเสนอชื่อให้รับปริญญา ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ในสาขาวิชาการแพทย์แผนไทยนะคะ คือจริงๆแล้วตัวฉันเองเนี่ยเริ่มต้นเนี่ย เรียน จบมาทางด้านเภสัชศาสตร์แผนปัจจุบัน นะคะถ้าเริ่มเข้าเรียนก็ตั้งแต่ปี 2516 ค่ะนะคะ ก็ทุกท่านก็คงจะบางคนอาจจะบอกว่ายังไม่เกิดเลยนะ และปัจจุบันนี้ก็ยังสอนอยู่จนกระทั่งว่า เป็นศิษย์รุ่นหลานต้องเรียกว่ารุ่นหลานแล้วค่ะนะคะ ก็ เป็นสิ่งที่ สอนมา ตั้งแต่มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ แล้วจนกระทั่งว่า ย้ายมาอยู่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ หลังจากเกษียณ แล้วก็มีช่วงที่ปรับจากแผนปัจจุบัน มาสนใจการแพทย์แผนไทยนะคะ เริ่มจากงานวิจัยก่อนนะก็เป็นคนที่ตอนแรกก็สงสัยว่าการแพทย์แผนไทยจริงๆแล้วยังใช้ได้จริงอยู่ไหม นะคะ เพราะว่าตัวเองอยู่ในแวดวงการแพทย์แผนปัจจุบัน ฉะนั้นเวลาเราใช้ยาเนี่ยเราก็จะนึกถึงยาแผนปัจจุบันก่อนนะคะ จนกระทั่งก็ถึงจุดหนึ่งวันหนึ่งที่ได้ทำการวิจัยแล้วก็ได้คุยกับครูแพทย์แผนไทยได้ไหว้ครู ก็พบว่าการแพทย์แผนไทยนี่เป็นการแพทย์ที่มหัศจรรย์มากนะคะ มีหลายอย่างที่เรียนรู้ว่ามันเป็นลักษณะของปรัชญาทั้งปรัชญาทางศาสนาด้วย แล้วก็ปรัชญาของชีวิตด้วยอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการแพทย์อีกลักษณะหนึ่งที่สามารถที่จะ รักษาสุขภาพได้ พูดกันโดยตรงไปตรงมาหลายท่านในที่นี้อาจจะไม่เคยใช้ ในเรื่องของยาไทยนะคะ ไม่เคยไปนวด ทีนี้ ฉันเรียนให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยการแพทย์แผนไทยเนี่ยอธิบายลักษณะของการดำรงชีวิตด้วยศาสตร์ชนิดหนึ่งซึ่งเป็นศาสตร์ที่แตกต่างจากแผนปัจจุบัน ศาสตร์ที่ว่าคือว่าด้วยฟิสิกส์ค่ะ หลายคนงงนะคะ ฟิสิกส์ก็คือเรื่องของแรง เรื่องของความร้อนนะคะ แต่แพทย์แผนไทยใช้อธิบาย นะคะ แล้วอธิบายแล้วก็ตอบโจทย์ได้ดีด้วย แล้วสามารถทำซ้ำได้ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงขอเรียกการแพทย์แผนไทยว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วสิ่งที่ดิฉันมองถัดมาก็คือว่า เนื่องจากว่าเรื่องของ การแพทย์เนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยเรามีการแพทย์ที่ เป็นการแพทย์ระดับสูง คืออยู่ในโรงพยาบาลนะคะ แล้วตามมานิดนึงก็จะมีสมัยก่อนจะมีสุขศาลานะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นรพสต.
แต่จริงๆมันมีการแพทย์อยู่อันหนึ่งซึ่ง ทุกคนลืมเลือนก็คือการแพทย์ในบ้าน การแพทย์ในบ้านก็คือตัวองค์ความรู้มันอยู่ ในตัวของคนในบ้านของพวกเราทุกคนนะคะสมัยที่ฉันเล็กๆเนี่ย น้องไม่สบายแม่บอกให้ไปซื้อยาเขียว นะคะ พ่อบอกท้องผูกพ่อสั่งให้ไปซื้อยาน้ำนะชื่อหนึ่งนะคะซึ่งเป็นลักษณะขององค์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวเองซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำให้ สุขภาพของเขาเนี่ย มันดีอยู่ตลอดเวลานะคะคราวนี้ อีกอันหนึ่งก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวของเราของคนไทยทุกคนก็คือเรื่องของอาหารเป็นยา นะคะพอมายุคปัจจุบันน่ะด้วยความเร่งรีบด้วยทุกๆอย่างนะคะดูเหมือนเทคโนโลยีเจริญขึ้นนะคะแต่ความรู้พวกนี้หายไป นะคะเราก็พึ่งการวิจัยพึ่งอะไรทุกอย่างเลยแต่ไม่ได้รับสืบทอดจากพ่อแม่มาเลยนะคะในเรื่องนี้แล้วพ่อแม่บางคนพอถึงจุดหนึ่งก็ ไม่สามารถจะสอนได้ละนะคะยุคนี้ยุคที่พ่อแม่อายุ40กว่าๆเนี่ยนะคะ ก็จะไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนี้แล้วนะคะนี่คือสิ่งที่ทำให้ดิฉัน เข้ามาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้เริ่มทำการวิจัย ตั้งแต่แรกนะคะว่าเอ๊ะการแพทย์แผนไทยเนี่ยจริงได้จริงไหม ตัวพืชสมุนไพรใช้ประโยชน์ได้ไหมนะคะแล้วก็เริ่มเผยแพร่ นะโดยเผยแพร่เข้าไปตั้งแต่ ชาวบ้านเล็กๆถ้าใครเคยติดตามก็จะพบว่านั้นมีคลิปมีอะไรที่เผยแพร่ให้ชาวบ้านสามารถที่จะเรียนรู้ได้ตัวเองด้วยตัวเองและในขณะเดียวกันในระดับของโรงพยาบาลหรือระดับอะไร ที่สูงขึ้นมาเนี่ยฉันก็คาดหวังว่าการแพทย์แผนไทยเนี่ยจะเป็นการแพทย์คู่ขนานนะคะสักวันหนึ่งคือเราจะใช้ยาที่เป็นเคมีลดลงนะคะไม่ได้แปลว่าเราจะต้องตัดแผนปัจจุบันนะคะจริงๆแล้วการแพทย์เนี่ยมันคู่ขนานกันได้และการแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถเจริญก้าวหน้ากว่านี้ได้เยอะมากเลยค่ะนะคะแล้วก็มันสามารถจะตอบโจทย์ของประชาชนในประเทศได้ทำให้พวกเราเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะคะอย่างที่อาจารย์ยักษ์ท่านขออนุญาตเรียกอาจารย์ยักษ์นะคะ อย่างที่อาจารย์ยักษ์ท่านได้พูดถึงนะคะว่า จริงๆแล้วเนี่ยการแพทย์ตรงนี้มันต้องเข้าไปถึงทุกชุมชนทุกครัวเรือนนะคะถ้าเราทำเช่นนี้ได้เนี่ยประเทศเราเนี่ยก็จะไม่ต้องหวาดระแวงหรือกลัวในสิ่งที่คิดว่าจะขาดแคลนต่อไปในอนาคตถึงแม้จะมีภาวะที่ซับซ้อนแบบปัจจุบันเนี้ยนะคะซึ่ง ถ้าเราพึ่งตัวเองได้ นะคะเราก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะ ตัวนั้นเองเนี่ยปัจจุบันนี้เป็นคนที่เรียนคิดว่าเรียนทำงานอย่างมีความสุขนะคะและด้วยความสุขในการทำงานเนี่ยก็จะทำให้มีการเผื่อแผ่แล้วก็มีความยินดีที่จะได้เผยแพร่เพราะว่า ชีวิตเนี่ยจริงๆก็มาถึงช่วงท้ายนะทุกท่านก็คงจะ ทราบว่าสังคมไทยก็เป็นสังคมของเข้าสู่สังคมของ คนสูงอายุมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่จริงคนสูงอายุปัจจุบันนี้เนี่ยทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเยอะแยะเลย แล้วตัวฉันเองก็มองว่าสิ่งที่เก็บเกี่ยวมาที่ได้รับราชการมาได้รับเงินมาจากราชการมากมายเนี่ย มันมีเยอะ ถึงเวลาที่จริงๆแล้วดิฉันก็ได้ต้องการถ่ายทอดนะคะแล้วก็อยากถ่ายทอดถ้าทุกท่านที่ เข้ามาแล้วก็อยากจะเรียนรู้เนี่ยฉันอยากจะให้ เรียนรู้นะคะถ่ายทอดเพื่อไม่ให้มันเก็บอยู่กับตัวแล้วไปกับตัวเนี้ยนะคะแล้วก็ดิฉันก็หวังว่าทางด้านคงจะได้ร่วมงานกับทางราชภัฏพระนครนะคะถ้ามีสิ่งใดที่ ดิฉันสามารถช่วยเหลือได้นะมีสิ่งใดที่เราสามารถจะร่วมงานได้ดิฉันก็ยินดีนะคะ สุดท้ายนะคะก็ขอขอบคุณมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะคะขอขอบคุณน้องๆที่ได้เสนอชื่อนะคะแล้วก็ได้ร่วมงานทำงานหนักมากเลยตอนที่เราเสนอชื่อนะคะ ทีนี้ ดิฉันก็ จะเอาสิ่งนี้ค่ะเป็นกำลังใจในการทำงานนะคะขอขอบพระคุณทุกท่านค่ะ